อ้า พี เอฟ ซี ลมแฮงเอาแท้เอาว่ะ นี่เฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้ ยังบ่ทันได้เดึกได้ดื่นซ้ำ สบายดีทุกคนสบายดีพี่ซีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาว นี่สำหรับมื้อนี้เราก็จะพา พี เอฟ ซี มาต้มไก่เนาะ พี เอฟ ซี ต้มไก่ท่าลมหนาว ไก่นี่ก็คือไปลักอ้ายมา พี เอฟ ซี เพราะว่ามื้อนี้หั้นนะลมแรงๆก็คือแบบคิดอยากหุบน้ำร้อนๆก็เลยว่าไปลักไก่อ้ายมานี่ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย พี เอฟ ซี อ้าวพอดีเจ้าของมา ตัวนี้หันจะเป็นไก่ผู้อ่ะแม่นบ่ว้าตัวใหญ่ขนาด พี เอฟ ซี ตอนนี้ก็คือเราได้ลวกเรียบร้อยละมีแต่สิลก แต่ว่าก่อนอื่นลกเราก็สิมาข้างหม้อปรุงน้ำแกงปะไว้เราก็สิลกแล้วก็ไปคั่วเอาตอนมาลงเลย มื้อนี้ก็คือเป็นวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบหก พี เอฟ ซี แปลก แปลกขนาดเลยมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อวานเมื่อซืนนี้ก็คือบ่ได้ลม มื้อนี้หันลม เย็นจ้อยๆอะ ใส่หัวสิงไคอ้าวหลาย ขาขาวน่าเจ้าเตี้ยหมุนมาแล้ว เว้าเรื่องอันแนวกิน เรื่องแบบคาวๆหน่อยหน่อยหนึ่งเจ้าเตี้ยมักเลยเด้นี่ เจ้าเตี้ยมักของสดๆใหม่ๆ <laughs> พี เอฟ ซี ทางนี้ก็คือเราเอาหม้อเอาคู่เอาตั้งตันทางเพิ่นละฮู้บ่ พี เอฟ ซี เจ้าเตี้ยมาทางใดนี่ลอดมาทางนี่ ให้ พี เอฟ ซี เบิ่ง มีการลอดแล้วหยับหยับหยับค่อยมาอีกเดี๋ยวนี้ อันนี้คือเราตันทางบ่ให้เพิ่นเข้าแล้วเด้ มาจนได้ เจ้าเตี้ยเก่งแท้ ใส่หัวจิงไคลงไป ใส่หอมบัวแดงพร้อม ใส่เอาหลายขาขาวเด้ ไก่ตัวใหญ่เติบ ส่วนสิลักอันไก่อ้ายมาได้นี่บ่แม่นเรื่องง่ายเด้นี่ จอบย้านเราเห็น ไปซะละย่างกายเมื่อกี้นี่ <laughs> เว้าหยอกเด้อ พี เอฟ ซี บ่ได้ลักดอกเพิ่นตั้งใจจับมาให้ เพิ่นคิดอยากต้มไก่ เพราะว่ามื้อนี้หั้นลมเย็น หนาวหนาว ต้มไก่สู่พ่อแม่กิน น้ำร้อนร้อน พี เอฟ ซี จั่งใดสิว่าหล้าน้อยเป็นคนขี้ลัก บ่แม่นเด้อ อ้ายเป็นคนจับให้อย่างดี <laughs> โอ้ คันเวลาสิกินต้มไก่นี่ คันสมมุติว่าบ่อนุญาตอ้ายหรือว่าผ่านอ้ายนี่นะ ต้มบ่ได้ ต้องได้ถามว่าตัวนี้กินได้บ่ มีย้านไปถูกไก่ฮักไก่แพง ไก่ตีเพิ่นเดะ คือเจ้าขาวหั้นโอ้ กินบ่ได้เด็ดขาด ทั้งบ่ให้กินทั้งบ่ให้ขาย จักเพิ่นสิแพงไว้เฮ็ดหยัง เอาไปตีก็บ่ได้เอาไปเดะ แต่ว่าหักแพง ฮักแต่ฮัก ช่วงยามร้อนหั้นอาบน้ำให้กันตลอด รูปถู มีแต่ยามหนาวมานี่แหละเปลี่ยนสี สิเป็น สิได้เอิ้นอั่นเจ้าดำละ บ่ได้เอิ้นเจ้าขาวเดะ ช่วงยามร้อนหั้นเพิ่นอาบน้ำให้กันตลอดเดะ สีสันก็งามอยู่ เป็นคือสีแท้ ช่วงหนาวมานี่ก็คือ เป็นสีสิออกแบบสีแหล่ๆละ บ่แม่นเจ้าขาวละ สิเป็นเจ้าแหล่หรือว่าเจ้าดำ มาปรุงเลย ใส่แป้งนัวลงไป น้ำแกงนี่เราใส่เกือบนั่นนะคุณได้หม้อใหญ่เติบ เพราะว่าไก่ตัวใหญ่เดะ ใส่น้ำหลายเพื่อต้มนำ แต่ว่าอ้ายว่าบ่แม่นไก่แก่ไก่หนุ่มต้มเปื่อยไวอยู่ดอกเพิ่นว่า เห็นไก่แล้วคิดอยากอั่นไก่อบเฟือง พี เอฟ ซี แต่ว่าพ่อเพิ่นหั้นแพงเฟือง แพงเฟืองว่าให้ตัวงัว ก็เลยบ่สามารถเฮ็ดไก่อบเฟืองกินได้ เพราะว่ามีปีหนึ่งเคยเฮ็ดกิน แล้วพ่อให้ว่าแพงเฟืองไว้ให้งัว <laughs> สอนความพ่อไทยสะหวันนะเขต สอนความพ่อ เว้าบ่เป็นเลย เราใส่หยังแหน่ลงไปแล้วนี่ สิมาเริ่มลกไก่กันเลยบัดนี้ อ้ายร้อน ลมขนาดเลยตอนนี้ เอาน้ำทองใส่อีกก่อน ตึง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  ว้าว ตัวใหญ่ดีเนาะไก่ประมาณเกือบฮอดสามโลติน่ะ ตัวใหญ่อีหลีเดะ ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย สิมาเริ่มลกกันเลย ลกไก่ ไป จองปีกเด้อ เจ้าของไก่มายืนคุม
จ่องตีนมัน
โอ้ย ตีนบ่แซ่บเท่าปีก เป็นคือกันบ่ พี เอฟ ซี เวลากินอั่นต้มไก่หรือว่าปิ้งอิหยังก็อย่านะ บ่ค่อยมักกินโอ่งเรือนนี่น่ะ เบิดเรือนเลย พากันญาดกินปีก กินตับ กินขาโต้ย กินแต่แนวแซ่บแซ่บ แบบว่าเรือนนี่หั้นบ่มีไผมักโอ่งส่วนหลายนะ
โอ้มันถึก
เบิดครอบ แม่น ซี้นโอ่งรู้สึกว่ามันบ่แซ่บปานใดหั้นนะ แต่ว่าอ้ายเขยเรามักโอ่ง พี เอฟ ซี มีแต่อ้ายเขยแหละมักโอ่งผู้เดียว หลาน้อยนี่มักปีก กับเต๋อ เต๋อไก่ขาโต้ยแหละ เจ้าเตี้ยสร้างเรื่องแล้ว พี เอฟ ซี เอ้ย เตี้ย บ่เฮ็ดแนวนั้นลูกกระต่าคว่ำลงมาเบยไก่ เจ้าเตี้ยเฮ็ดกระต่าคว่ำ สิได้ลวกไก่อีกก่อนจักบาทหนึ่ง คือว่ายังบ่อันนั้นปานใด น้ำบ่ร้อนพอบ่หรือว่าเพิ่นตัวใหญ่เด้ ตัวใหญ่เกินไปใช่ไหม ตั้งเวลาไว้ว่าจักโมงเราสิลุกแล้ว จักนาที ใช้เวลาโดนเติบอยู่ได้ เตี้ยเตี้ยเตี้ยลูกเฮ็ดหยังหั่นน่ะ ให้หามเอาเข่าขึ้นแหน่ลูก เตี้ยเฮ็ดขวมลงตั้งขึ้นแหน่ นิสัยบ่ดีลูกอย่าฟ้าวเฮ็ดแนวนั้นแหม หากินพร้อมหมู่พร้อมคู่ติ เจ้าตัวข้อยว่าไก่อันบ่หยาบนี่นะลกยังบักยาก มื้อนี้เราสิอั่น ต้มส้มใส่อั่น มักเล่น เพราะว่าเอาบักเล่นมาใส่ใส่บักเล่นเอา เจ้าเตี้ย คันมีอันนั้น เอ้ย แม่นหยังล่ะบัดนี้ คันเข้ากล้องน่ะต้องสบายดีกล้องเด้ เจ้ามาแล้วเจ้าบ่สบายดีเจ้าออกไป อย่ามาเฝือเขาเขาอาบน้ำแล้วเพิ่น เพิ่นบ่อาบน้ำ อ้ายตัวเราแล้วนี่ เพิ่นว่าไก่อ่อนๆเพิ่นว่า ตัดภาพมาตอนนี้หม้อเราก็ฟดเรียบร้อยแล้ว พร้อมลงตอนแล้ว ได้ไปคั่วไปตัดตอนมาเรียบร้อยแล้ว พี เอฟ ซี สิมาเอาตอนไก่ลงเลย อึ๊บ ว้าว ล้างน้ำก่อน เสียดายความนัว ลมแรงขนาด พี เอฟ ซี ตอนนี้ บ่ฮู้ว่าสิได้ยินเสียงเราบ่ ได้ยินแต่เสียงลมเลย อึ๊บ ว้าย ลมแรง พัดไฟ เป่าไฟอั่นลุกให้ลุกว่ะ ว้าว จั่งใดสิไปซอกเอาอั่นเผ็ดร้อนมาใส่ก่อน นี่ เฮ็ดตอนเบ้อเริ่มเทิ่มเลยเดะนี่ ตอนน้อยหลายบ่แซ่บ เดี๋ยวสิซอกตอนอันแซ่บบ่เห็น <laughs> มีแต่ว่า ปิดฝาหม้อเนาะ พี เอฟ ซี ค้างฝาไว้ ปิด เปิดด้นบ่ได้ ลมมาพัดขี้ฝุ่นมา พี เอฟ ซี ไปซอกหอมซอกหยังเตรียมมาใส่ก่อน เราจะใส่เป็นส้มบักเล่น เอาไว้ใส่บัดตอนใกล้สิปรุงหม้อพู้นแหละ ใส่ตอนนี้เพิ่นสิส้ม น่าจะเปื่อยไวอยู่ดอกเพราะว่าอ้ายว่าไก่อ่อนอ่อนหากะขึ้นบ่าว แต่ว่าหากเป็นหุ่นใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ขนาด นั่งตากลมเฮ็ดแนวกินเลยมื้อนี้
น้อย
เปิดฝาหม้อว้าวเป็นตาแซ่บแท้
อืม ไอ้ดังเลย
สิมาใส่บักเลนใส่ส้มไปก่อนบัดนี้
กินเลยได้กินกินเลย
ใส่ส้มบักเลน ดมแต่กลิ่นหั้นแหละ ได้ดมแต่กลิ่นหั้นแหละ บ่ได้กินตอนดอกเนาะ ตัวหมา อ้ายจับตัวหมามาดมกลิ่นต้มไก่
นั่งลง นั่งลงนั่งเด้อ นั่งท่านั่งท่า
ว้าว
นั่งท่านั่งท่านะ
อุ๊ย เป็นตาแซ่บแท้ สีสันสวยงามมากเลย
นั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ขออยากอยากเบิ่งตอนก่อนนะว่าอุ๊ย ผมปลิวหัวล้านออก ลมพัดแรงขนาดเลย
ขี้เมียงเลยอีขี้เมียงเลย
อยากอยากเบิ่งดู แนวใด ต้มไปอีกตื่มบ่ สิมาซ่อมหอมท่า ซำซา ตอนไก่เปื่อย เจ้าเตี้ยเพิ่นอย่ามาใกล้ปานนี้แหม ไม่อยากเห็นน้ำละ ว้าเดิกไปนี่ค่ำไปนี่
ปะอีแตกจะอยู่น้ำเดินนะ มันตาย
ไอ้หำแปลวถ้วยมาไปสิตักน้ำ
ไปบ่ได้ละ เบิ่งเลย
อืมค่าเอวแล้วไปบ่ได้เลยเด้ ต้นหอม ต้นหอมลงไปโรย
ขอกันขอกันขอกันมา อืมมา ขอ มาขอ ขอมัน ขอขอ มา
เอาไปให้แม่ซีมเบิ่งก่อน
นี่นะ มานี่
ว่าเป็นแนวใด
มา นี่นะ นั่งลง นั่งลงเอ้ยไหม ขอไหม มานี่ มานี่
เอ๊ะไอ้หำเอา ไปอีแม่ เราสิซีมเบิ่งก่อน เจ้าบ่ให้ใส่ข้อยก็โหยเนาะนั่นแหละ <laughs> ข้อยอีดูเพราะว่าเรามัก
อ้าว ไม่ได้กินนะนี่
อะต้มตื่มอีกจักหน่อยหนึ่งก่อน อยากให้เพิ่นเปื่อยคักๆเนาะ พี เอฟ ซี ย้านว่าแม่นอั่นเอาไปแล้วแฮ่น <laughs> จั่งใดก็บ่ออก แต่ว่า เจ้าแฮ่นเมื่อกี้นี้ได้แม่นบ่ไอ้หำ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปานนั้นเพิ่นว่าไก่อ่อนๆเราต้มมานี่มันสิฮอดชั่วโมงแล้วว่ะ
เออ
โอ้ยลม
เอาจับไปตัวเดียวนะ
ลมวอยวอย ค่อยอายอยู่เถียงหน้าน้อย เนาะเตี้ยเนาะ เนาะเตี้ยมานอนเฝ้า อะ อ้า พี เอฟ ซี ลมแฮงเอาแท้เอาว่ะ นี่เฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้ ยังบ่ทันได้เดึกได้ดื่นซ้ำ พี เอฟ ซี เบิ่งใบม่วงแฮงบ่แฮงเบิ่งใบม่วงใบอันต้นไม้ เบิ่งเดินบ้านก็คือแบบอ่าเบิดสภาพเลย มื้ออื่นก็จะได้ตื่นแต่เช้ามากวาด ต้มไก่หม้อต้มไก่เฮาสิอันชนะลมอยู่หวะ
ไปไปไปได้ละได้ละ
ได้แล้วบ่ไปปรุงบัดนี้ไอ้เต้าไอ้เต้ามา เร็วลมแฮงขนาดเลย ว้าว พี เอฟ ซี นี่ต้มไก่หล้าน้อยแต่แซ่บ ไปปิดฝาเปิดโดนบ่ได้ขี้ฝุ่นไปแล่น <laughs> ให้อ้ายย่อไป เปิดโดนบ่ได้เป็นอย่างไรขี้ฝุ่น เก็บเครื่องปรุงเข้าเข้ากะ บ้าน ไปกินข้าวบัดนี้ เอา ใส่ให้หน่อยสิ เราไม่มีมือ มาเด้อ พี เอฟ ซี กินข้าวแลงนำกันหุบต้มไก่ฮ้อนๆ บวกกับลมหนาวกำลังพัดอยู่ตอนนี้นะ หุบน้ำฮ้อนๆ เป็นเสียงโซดำว่ะ
อืม
เปลี่ยนซะตัวนี้บุกินละ ตัวนี้ค่อยแห้งง่าย จำแจ่วบักเผ็ดอันแจ่วมืออันต้มปลาคอ จำได้หลายแล้วเอาเข้าตู้เย็นไว้กินโดนๆแซ่บๆหมักแจ่วไว้ วันนี้เราก็สิได้มาทำการ จับตอนไก่แห้ง อืม พอดีโอเคอยู่เด้ บ่ได้ยาก กินข้าวส่งไอ้น้อง ปานให้ข้อยเว้าผู้เดียวซิ เว้านำกันแหละ บ่ซั้นก็หิวข้าวแล้วนะ แลงวันอาทิตย์แล้วเอ้ยตู่เมือ มันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เอ้ยตู่ก็ เว้านำอยู่ คนสิหลาย แลงวันอาทิตย์เอ้ยตู่ก็กลับบ้าน ลมมาทางนี้เนาะ เพิ่นฮ้องแล้วมันได้ยินมา อืม เห็นตอนไก่จ้ำแจ่วใส่ ตามด้วยหุบน้ำร้อนๆ แซ่บ อร่อย กินตอนเดียวนี่ก็อิ่มแล้วเนี่ย
มื้อหน้า มื้อหน้าเฮ็ดไก่อบฟางกิน
อืม หากะเว้าไป อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าย้านพ่อให้เพราะว่าพ่อหั้นแพงเฟืองมาเฮ็ดตรงงัว ถ้าสมมุติว่าเจ้าช่วยข้อยหั้นนะ ห่อเฟือง ไปเผาอยู่บ่อนอื่นบ่ให้อีพ่อเห็น ก็สิเฮ็ด วางแผน เราต้องได้ไปเผาบ่อนอื่น ถ้าสมมุติว่าสิเผาอยู่นี่เราก็ต้องเผามื้อที่อีพ่อบ่อยู่ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เราก็อยู่ อืมลมแรงขนาด ไม่อยากจะเรียก หึ แป๊บนึง ไม่อยากเข้าอ่ะ โอ๊ย
เดี๋ยวกินเดี๋ยวนี้คือว่าลมแห้งแต่บ่มักลมมันพัดทางหลัง
อยากเด้อันนี้คืองอสิกินเด้เนาะคืองอสิแฮนเด้
ผมปิว
ไม่เหงา
ไม่อยากแบบแห้งเลย
เพราะว่าซีนมันกินง่ายอยู่คือซีนขาตัวจะกิน แต่มันเป็นหนังอันนี้
มันคือนอนกดอยู่
ขาโต้ยมันกล้ามขามันอะ
ปีก
ไก่ตีนะ
ป้าว่าไม่นั่นว่าไม่นั่นสีคือปีกเป็ดเลย
แม่จะว่าจีนไก่ตี
แน่นติ๊ก
จีนไก่ตีมันแข็งไหม
หักอ่ะ
เพื่อก็จึงเขาเฮ้ย
บอกเอาไปฮะเนี่ย
นี่นะข้าวอยู่นี่เอาน้ำนัวใส่
ให้ไปเกลือแล้วก็จึงเขา เพื่ออาบน้ำมันแล้วอาบน้ำได้เพื่อน
ลูกสาวค่ะเอิ้นมา
โอ้หนาวไปเลย
อืม มือได้มือนั่น
จะต้องอาบเลยเนาะ
ฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยอายละหน่อย น้ำได้บ่อาบน้ำ
อืมน้ำบ่อาบ
เมียว่าสิไปหาพ่อบ้านเว้าความเลย นอนน้ำบ่ได้ผัวบ่อาบน้ำ
ให้หยังนะ เกลือล้างพออีได้นี่ ป้าเรากินอีหยังแน่นะ
ของเพิ่นบ่ค่ะ
อืม เราผู้เดียว
อ่า
ว้าวว้าวว้าวของยีเมน้ำ
มีครบเลย
อีเมลตอนเดียวฮะสาวมันเป็นคนอยากให้เราตัวนี้ของอีเมลน่ะ
ปีก ตีน ขาครบ
กินแต่แนวมันมูมีซีนนะมันกระดูกหลายสิระบบ
ไปยัง มาละ ว่าไปยังมาถามหาใส่
อืมใช่เราก็กินไปแล้ว
เกลือไว้ก็ไว้หมดไพ่เยอะอย่างนั้นปิ้ว
จุดใส่